สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีก็มีแคคตัสนะคะ มายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เป็นกรณีศึกษานะคะสำหรับมือใหม่หลายๆคนเนาะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเพลี้ยหอยนะคะ เพลี้ยหอยเนี่ยนะคะเขาจะเกิดจากความชื้นนะคะ หรือว่าการที่น้องเนี่ยได้รับน้ำมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าน้องเนี่ยตากฝนมากนะคะสำหรับต้นนี้เนี่ยคือบีเนี่ยนะคะ เป็นความผิดของบีเอง คือบีเนี่ยหลงลืมเขาวางไว้นะคะ แล้วพอดีว่ามันเป็นช่วงฝนตกนะคะ 3-4 วันติดเลยเนาะสภาพก็จะอย่างที่เห็นเลยนะคะ เพลี้ยหอยนะคะ เวลาเกิดเนี่ยมันจะเกิดจุดขาวๆด่างๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะคะพอดี เนี่ยนะคะ มันจะเกิดเป็นจุดขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้ามันเพิ่งเริ่มนะคะ เราก็สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ คือถ้าเราเห็นปุ๊บนะคะ ให้จับน้องเนี่ยนะคะ แยกออกจากต้นอื่นๆเนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยนะคะ จะลามติดไปต้นอื่นนะคะ ให้แยกออกมาเลยนะคะ แล้วก็พอแยกออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเขาเพิ่งเริ่มเนี่ย คือมันจะเป็นแค่นิดๆหน่อยๆอะเนาะมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำยากำจัดเพลี้ยนะคะ ก็สามารถใช้น้ำยาเนี่ยนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็นำน้องเนี่ยไปแช่ไว้ในนั้นนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเกินจะแก้แล้วอะนะคะ เพราะว่าด้วยความผิดพลาดของบีเองที่ไม่ได้ดูแลน้องดีพอเนาะก็รู้สึกผิดนิดนึงนะ น่าสงสารน้องมากๆเลย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วนะคะ มันจะแก้ไม่ได้นะคะ ทุกคน ให้เราเนี่ยคือต้องทำใจแล้วก็ทิ้งน้องอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้ามันอย่างที่บอกเลย คือเขาจะมีน้ำยากำจัดเพลี้ยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ถ้าใครนะคะไม่สะดวกนะคะ ที่จะออกไปซื้อน้ำยาหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายๆสำหรับของใช้ในบ้านเรานะคะ นั่นก็คือ น้ำยาอาบน้ำ น้ำยาอาบน้ำหมานะคะ กับน้ำยาซันไลต์นะคะ ใช้ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคนแล้วก็เอาแปรงสีฟันเนี่ยนะคะ ค่อยๆนะคะ ขัดน้องออกเบาๆนะคะ ถ้ามันเพิ่งเริ่มเนาะหรือว่าเป็นจุดเล็กๆนะคะ มันก็สามารถแก้ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำยากำจัดเพลี้ยหอยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกหรือว่าไม่มีทุนทรัพย์พอเนี่ยนะคะ ก็ใช้วิธีอย่างที่บีบอกเลยนะคะ ก็คือน้ำยาซันไลต์กับน้ำยาอาบน้ำสุนัขนะคะ ก็บีเชื่อว่าซันไลต์เนี่ยทุกคนมีติดบ้านแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ใช้ผสมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นำน้องเนี่ยลงไปแช่ไว้นะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ขัดเบาๆนะคะ เดี๋ยวน้องก็จะหลุดออกไปเอง ในช่วงเวลาที่เรากำลังจะกำจัดเนี่ย อย่าเพิ่งเอาเขาไปรวมกับต้นอื่นนะคะ ต่อให้เราจะใช้น้ำยาแล้วหรืออะไรแล้วก็ตามนะคะ ยังไม่ต้องเอาน้องไปรวมกับต้นอื่นนะคะ ให้แยกน้องไว้ก่อนจนกว่าน้องเนี่ยจะหายดีหรือว่าดีขึ้นนะคะ ค่อยเอาเขาเนี่ยไปวางรวมกับต้นอื่นเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย อย่างที่บอกตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะลามนั่นเองนะคะ แล้วก็ นี่ก็เป็นข้อควรระวังนะคะสำหรับแคคตัสของเรานะคะ คืออย่างที่บอกบีจะเน้นย้ำในทุกๆคลิปเลยนะคะว่าแคคตัสเขาจะไม่ชอบความชื้นนะคะ เห็นไหมคะ พอเกิดความชื้นขึ้นแบบนี้ มันก็จะทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่บีจะเน้นย้ำเสมอว่าแคคตัส เกือบทุกสายพันธุ์นะคะ ที่จะไม่ชอบความชื้นนะคะ ไม่ควรให้น้องโดนฝนโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ก็คือพรางแสงก็คือเราต้องพรางซาแลนนะคะ แล้วก็ถ้าใครสะดวกก็คือหาแผ่นพลาสติกใสนะคะ คลุมอีกรอบหนึ่งเนาะ พอเวลาแดดออกแล้วเนี่ยเราค่อยเอาแผ่นพลาสติกออกก็ได้นะคะ หรือว่า ถ้าใครวางไว้ตามระเบียงเนี่ยพอถึงเวลาแบบว่าบ่ายแล้วอะไรแล้วเนี่ย เราก็เอาน้องเข้าในร่มนะคะ เผื่อฝนตกฝนอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพอเกิดปัญหาแล้วมันจะแก้ไม่ทันนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้บีก็แก้ไม่ทันแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ต้องจำใจทิ้งน้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บีหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ ยังไงนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกก็อย่าลืมดูแลน้องกันดีๆด้วยนะคะ ยังไงนะคะ บีฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ